ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันศุกร์ที่ 20 เนาะ
แม่น
ครับ เดือนพฤษภาปี 65 ครับ ครับก็สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ ครับมื้อนี้บ่าวราญกับพาพี่พาน้องเขาเลาะป่าคือเก่าครับ เข้ามาลุ้นมาตามกันเบิ่ง มื้อนี้สิหมานบ่ครับ ไปกันเลยครับ ก็อ้าวครับ ก็อ้าวกับขาวดินออกกันเลยครับ
โอ้ยงามๆเลยนะ
นี่ มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะมาฮอดป่าเนาะ
กำลังครึ้ม
<laughs> นี่ครับเห็ดของเรา แดงนาครับ ดอกงามๆเลย เห็ดต้นเขาครับ เห็ดบดดินครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศในป่าเราก็ยังเป็นครึมๆอยู่ครับ แต่ว่ามาฮอดป่ามื้อนี้ฝนบ่ตกครับ ผึ้งแดงซี่ครับ สองดอก
นี่
ผึ้งแดงซี่ครับ ผึ้งแดงซี่ครับ ผึ้งแดงซี่ครับ
ดอกกำลังพอดีคำเลยจ้ะ งามๆเลย
ก็เอาครับ ขมครับ แดงครับ ก็เอาครับ ก็เอาอีกครับสาวนกยางไปโอ้ย ดอกมันแตกครับ ทานครับ กำลังจูม เห็ดไข่กับเห็ดแดงออกนำกันเลยครับ เห็ดแดงครับ ขาใหญ่เลย
โอ้ย
หาอยู่เลิกแห้ง
เห็ดก็สิอึดๆเด้อจ้ะมื้อนี้
สิได้พอแกงบ่เนาะ มาลุ้นกันเบิ่งครับ อันนี้บ่าวราญกับสาวนงสิได้เต็มตาบ่ ได้พอแกงบ่ครับ แดงจี้ครับ
โอ้ย หน่อยแฮง
ลูกเพิ่นบ่
สิแกงน้ำหมาจ้ะ
ไข่ดอก ไข่ครับ แดงจี้ครับ ขาวดินครับ เห็ดก็หายากเลยเด้อครับ
แดงก็หลายนะ
แม่น เห็ดก็สิมีแน่แหละครับ ก็ได้แน่ทุกคนอยู่ หังบ่หลายครับ บรรยากาศในป่าเฮา แดงจี้ก็มีแต่ดอกงามเนาะ
จ้า
ขาวดินครับ จูมเพิ่นครับ สาวนงก็ย่างหาไปทางเพิ่นครับ โอ้ จุ่มงามเลยครับ ขาวดินกำลังออกใหม่ครับ โอ้ คืออยู่ไหนแท้เนาะ <laughs> เสียงหมู่ที่บ้านเพิ่นก็มาหาเห็ดครับ เอิ้นหากันครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำครับ บรรยากาศนำป่าบ้านนอกเฮาครับ เห็ดตาแหครับ แม่นบ่
แม่น
ดอกงามเลยเนาะ
เห็ดชนิดนี้สิติดขมแน่เด้อจ้ะ
แต่ว่าแซ่บเด้อครับ
แต่ว่าเวลายำกรุบๆดีเนาะจ้ะ
แม่น แบบยำไตไก่เนาะ
แม่น วันนี้ร่างกายสาวนงก็บ่พร้อมปานใดเด้อจ้ะ สิเมื่อย
ๆ สาวนงก็จ่มเมื่อยครับ ย่าง
มาสองสามมื้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกมาบ้านเนาะ ไปเฮ็ด แม่น ก้อยเห็ดกินเนาะ เฮาแกงมาหลายมื้อละ ก้อยเห็ดกินแล้วสาวนงก็สิได้ไปหาหมอแล้วจ้ะ ไปหาฉีดยาบำรุงเนาะ
แม่น
ก็เมื่อยมาสองสามมื้อแล้วจ้ะ จะเป็นหยัง
สาวนงเข้าป่าหนักครับ ช่วงบ่ได้พักผ่อน นอนตื่นแต่ดึกนำบ่จัก ไป เลาะไปหารถแล้วครับ อ้าว ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ
เถียงนาน้อยแล้วจ้า
ครับ สาวนงก็สิล้างเห็ดเฮา มื้อนี้ก็ได้บ่หลายเนาะสาวนง
จ้า
เพราะว่าเห็ดก็จั่งใดดอกเนาะ แต่ว่าเห็ดก็มีแหน่อยู่ แต่ว่าอันพี่น้องเฮาหาหลายครับ ป่าก็ป่าบ่ใหญ่ ก็ได้แหน่คู่คนอยู่ครับ ก็พอได้แกงคู่คนอยู่
สาวนงเมื่อยนำจ้ะ ก็เลยบ่ได้ย่างเข้าไปปานใดเนาะ
สาวนงสงสัยบุกงานหนักครับ บ่ได้พักผ่อน ตื่นแต่ดึกเนาะ
แต่กี้ก็ลุกอยู่ หั้นบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวสิพาไปหาหมอ
เมื่อยมาสองสามมื้อ
ไปฉีดยาบำรุงบ่เนาะ
ไว้
สาวนงนี่ย้านเข็มแฮงครับ
บ่ล่ะ บ่ย้าน บ่ล่ะก็เอามานั่งแทงอยู่ของเล่นอยู่เถียง
มันบ่แม่นจั่งซั้นสาวนง การไปฉีดยานี่เขาฉีดเทื่อเดียว เขาบ่ได้มาแทงจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เถียงกันให้พี่น้องฟังล่ะจ้ะ
สาวนงนี่ส่วนคุ้มไปหาหมอก็บ่อยากไปครับ ก็จ่มเมื่อย เมื่อยเราก็ต้องไปหาปรึกษาหมอตั๊วสาวนง ครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมาล้างเห็ดสู่พี่สู่น้อง แล้วก็สิเอาไปก้อยเนาะ ไปนึ่ง
ล้างเห็ดสู่พี่สู่น้อง
ล้างเห็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อันเฮาก็สิไปนึ่ง นึ่งแล้วก็จะมาก้อย
เห็ดเฮาก็เป็นเห็ดรวมๆ เด้อจ้ะ แม่น มื้อนี้เห็ดดอกเห็ดเฮาก็สิบ่ปานใดเนาะ บ่คือมื้อวาน คนละอย่าง มื้อวานป่าเดียวกัน แต่ว่าดอกเห็ด โอ้ย งามแฮงจ้ะ ขนาดฝนตกใส่ว่าซั่น
มื้อเช้านี่เฮาก็ออกไปสวยแหน่เนาะ พี่น้องเฮาก็ไปก่อนหลาย
น้ำสาวนงก็เอาใส่น้ำเกลือเด้อจ้ะ เอาเกลือใส่ซะก่อน จั่งล้าง คลิปก็สิบ่ยาวปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น สิเป็นคลิปสั้นๆ ครับ เพราะบ่ได้คิดฮอดพี่ฮอดน้องเนาะ
จ้า พอได้
เห็นพี่เห็นน้อง
แล้วมื้ออื่นเฮาจั่งเปลี่ยนแผนเนาะ แม่น ว่าเฮาสิเดินทางทางไหนเด้อจ้ะ
ถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นบ่าวลานกับสาวนงสิพาพี่พาน้องเข้าป่าใดครับ สิไปโซนทางใดมื้ออื่น
ลูกโต
สาวนงก็ล้างเห็ดสิแล้วแล้วครับ
เดี๋ยวน้ำนึ่งแล้วเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดถ่านเด้อจ้ะ
ครับ รวมกันเนาะ
จ้า สาวนงสิก้อยรวมกันเลย เพราะเฮากินแกงมาสองมื้อแล้วเนาะ
แม่น เปลี่ยนเมนูใหม่เบิ่งครับ
ถือว่าได้หลายเติบอยู่จ้ะ เพราะเฮาเข้าไปบ่โดนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่น
ช่วงนี้ก็
สาวนงสิพาพี่พาน้องบุกหนัก
สิบุกจั่งใดเนาะสาวนง เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเพิ่นฝนเร่งแฮงเนาะ
แม่น ฝนตก
บาดนี้เกินจ้ะ เชื้อเห็ดเพิ่นก็บ่ทันอันครับ อุณหภูมิเพิ่น ถ้ามีแดดออก ฝนหยุดตกก็
เห็ดหวานเนาะ นี่เนาะ
เห็ดหวาน เอาดอกเพิ่นถืกฝน
แต่เพิ่นแดดจักอีก 3-4 มื้อเนาะ
แม่น
สิได้การอยู่ดอก
มีสิทธิ์ เห็ดก็สิโผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกคู่มื้อครับ บ้านบ่าวลาน บ่ตกค่อยก็ตกแฮงเนาะ รินอยู่จั่งซั้นน่ะ
ส่วนใหญ่สิตกแฮงนะ
แม่น บ่าวลานอุกนำอันหว่านข้าวอยู่ครับ จักสิได้หว่านหรือสิได้ดำบ่ปีนี้ พาสาวนงดำนาบ่
สาวนงบ่ดำซอยเด้อ
เฮ็ดหยังซั่น
สาวนงไปหาเลาะเก็บเห็ด
โอ้ย
เดี๋ยวเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาดำซอยมื้อเดียวก็แล้วเนาะจ้ะ นาน้อยๆ หนึ่ง พี่น้องหลายท่านบางท่านก็คอมเมนต์มาว่าบ่าวราญรีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่ บ้านบ่าวราญกับสาวนงบ่ทันแล้วเด้อจ้ะ บ่าวราญกับสาวนง
ยังอยู่เถียงไฮ่นา เถียงนาอยู่ครับ
ก็มีดอกจ้ะบ้าน แต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วเนาะ
แม่น
ก็รอหาเงินก่อนจ้ะ
มีอยู่ก็พอได้อยู่นะครับ บ้านหลังบ่ใหญ่
บ่ทันได้แล้วเลย กระเบื้องก็บ่ทันได้ปูเด้อจ้ะ
อันนี้
ตอนนี้บ่าวราญกับสาวนงอยู่นาเด้อจ้ะ นอนอยู่นามาหลายปีแล้วเนาะ
แม่น 2-3 ปีแล้วเนาะ
บ้านก็ให้ลูกสาวเพิ่นอยู่จ้ะ ก็มีบ้าน บ่กล้ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า อยากอาย
<laughs> บ่าวราญก็อยู่เถียงนาน้อยนี่แหละครับ อยู่ข้างคูสานี่ครับ
เดี๋ยวเฮาพร้อมกันเนาะ มีเงินมีทอง เดี๋ยวสาวนงก็สิเฮ็ดเถียงน้อยหลังน้อยๆ เฮ็ดพอได้อยู่อยู่ดอกจ้า แต่ว่าช่วงนี้เฮายังยากแหน่อยู่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวสาวนงสิไปลวกแล้วจ้า
ครับ น้ำเฮาเดือดได้ที่แล้วครับ
เดี๋ยวรอให้เฮาสุกก่อนนะจ้ะ
นี่
สุกแล้วจ้ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะบ่าวราญเนาะ
แต่บ่ได้ซื้อกับข้าวครับ
หมานค่อยๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
หมานบ่แฮง
ไกลสาวนงบ่พร้อมนำล่ะจ้ะ ย่างไปก็คือจั่งเมื่อยเข้าเมื่อยเข้านะจ้ะ เราก็เลยชวนบ่าวราญออกมา นี่จ้ะ รอให้เห็ดเฮาเย็นก่อนนะจ้ะ จั่งปรุง
เห็ดเฮาก็เย็นแล้วเนาะ
จ้า ใส่พริกป่นลงไปเลย เอาเผ็ดบ่บ่าวราญ
เอาสิเผ็ดรสสิจัด แต่ว่าสาวนงติ
เป็นหยัง
บ่าวราญกินอยู่ แต่ว่าสาวนงท้องบ่ดี จ่มเจ็บท้องอยู่เรื่อย
ท้องสาวนงไปหาบ่าวราญตอนนี้เนาะ
หายตัว เผ็ดโพด เผ็ดโพดนะ
นัวนำด้วยจ้ะ ขาดบ่ได้เนาะนี่เนาะ
ปลาแดกหรือน้ำปลาร้าครับ
ใส่น้ำปลานำจ้ะ นิดหน่อย นี่หอมเฮาก็มีต้นหอมกับหอมเปรย์นะจ้ะ แล้วก็สะระแหน่ หอมแดง แล้วก็พริกนะจ้ะ เดี๋ยวสาวนงสิใส่บักนาวก่อน
มันแล้วอยู่ครับ หอมแหละ
เอาล่ะ บักนาวสาวนงก็บ่มีน้ำเลย บักนาวต้นของเฮาบ่ทันได้เป็นหน่วยเนาะ
แม่น กำลังเป็นหน่วยอยู่ แต่ว่าเพิ่นหน่วยเพิ่นใหญ่
เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เฮาเด้อจ้ะ อุ้ย
อ๋อ สิสาดถิ่มบ่สาวนง
บ่าวราญไห้นำตั๊ว
อย่าฟ้าวแฮงปานนั้น
บ่ได้ฟ้าว มือตาม เอาสีส้มๆ เนาะ จั่งแซ่บเนาะ
นะ พอดี
ส้มๆ นัวๆ จ้ะ เดี๋ยวสาวนงคนก่อนนะจ้ะ อุ้ย หอมจ้ะบ่าวราญ
หอมแล้วครับ หอมแล้ว
คนให้เพิ่นเข้าเครื่องก่อนนะจ้ะ เฮาจั่งเอาหอมลงจ้ะ อุ้ย หอมอีหลี
เอาสาวนง
อิหยังบาดคือ พอแล้ว พอแล้ว ไวแท้
บ่าวราญหลายตา
ฮะ
บ่าวราญวิ่ง คนดูหลาย
โอ้ย เบื่อแฮง
นี่ไงดอก หิวข้าวบ่
บ่าวราญนี่โพดแฮงเด้อจ้ะ ความอดทนน้อยแฮงเด้อบ่าวราญ โอ้ย อยากให้กล้องพี่น้อง โทรศัพท์พี่น้องรับกลิ่นเด้อจ้ะ
หอมเข้าไปแล้ว
หอมหอมเลย
คำข้าวคุยเบิ่งนี่บาดเนาะ สดคำใหญ่ครับ เด้อครับ มากินข้าวกับบ่าวราญสาวนงครับ ข้าวกับก้อยเห็ดครับมื้อนี้ เมนูเฮา
อาจจะลองชิมกันเด้อจ้ะ ใส่มือเลยเนาะ
ชิมเบิ่ง ใส่มือเลย
กินสองคน
บ้านๆ เฮา ได้แล้ว
เอาไป เอาไป จักหน่อยก่อน สาวนงว่าคือบ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ดก็เติมอีกจักหน่อย ย้านสาวนงกินบ่ได้เนาะ
กินได้ อุ๊ย หอมแฮง แซ่บบ่ล่ะบาดนี้ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งตอนแต่งสู่พี่สู่น้องกินนะจ้ะ สาวนงก็หิวข้าวกันบ่ว่าล่ะ
ลิ้นพันนะครับ โอ้ย หน้าตาเฮาสุดยอดเลยครับ หอมห่วยๆ แล้ว
สูตรคำใหญ่เด้อ บ่าวราญเด้อ จั่งสิเบิดเด้อ
โอ้ย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอ้ย
ตักไปเลยเนาะ อุ้ย บ่าวราญเหี่ย
เหี่ยครับผม
จานน้องโพดบ่ ไม่โดน
พอดี พอดี
เอาจ้า
เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบอยู่ครับ แต่ว่าไปลวกลงแล้วเพิ่นก็ยุบลงนี่ครับ
เดี๋ยวสาวนงสิเช็คก่อน
งามเลย หน้าตา โอ้ย หอมห่วยๆ เลยครับ